นี่ว่ามันแบบกำลังพอดีนี่ว่า3,000กำลังโอเคแม่แล้วสั่งอาหารแยก
หนูกำลังวิ่งหลังบ้าน
อ่ะพี่โมว่าไง3,000สั่งอาหารแยก
กูได้หมด
เออ
แต่ถ้า3,000แล้วสั่งอาหารแยกแล้วแบบว่ามาแค่ปลาเผาตัวหนึ่งอ่ะ
ก็ไม่ก็
มันก็ไม่ได้ปะ
ว้ายหนูมา
มันมาทั้งลูกนะแม่
ไม่ต้องคิดว่าในการเปิดร้านปกติของเราเนี่ย
เอางูมาหน่อยได้
ย่าเปิดแอร์ดิ
โต๊ะหนึ่งเราสามารถวนได้กี่รอบแต่วันที่จะประกวดเนี่ยโต๊ะหนึ่งคือเราให้ล็อกอยู่โต๊ะนั้นคือตลอดงานจนจบ
ย่าเอางูมาหน่อย
ตลอดจดงานจบงานเลยแม่
เออ
อ๋ออันนี้คือจะแจ้งก่อนว่าที่จะให้เปิดโต๊ะอะปัญหามันคืออะไรรู้ไหม
อืม
คือคนน่ะมันเปิดคนบอกว่ามันแพงเราเข้าใจแต่เราแค่มีความรู้สึกว่าพอคนที่มันจะกินมันไม่ได้กินแล้วคนที่มันยืนน่ะมันไปยืนบังข้างหน้า
อืม ใช
อื่
เข้าใจปะอันเนี้ยคือมึงนั่งแล้วมึงได้กินแล้วมึงก็ได้
ม
ดูไป
ดูประกวด
ดูโชว์ด้วย
เพลิน
ด้วย
เพราะอันนี้การประกวดเนี่ยมันคือโชว์อย่างเราอ่ะเราอย่างฉันอ่ะฉันแค่รู้สึกว่าพวกฉันอ่ะมี potential ในการที่จะเก็บราคาค่าโต๊ะเท่านี้ใครรู้สึกว่าไม่โอเคไม่ต้อง
อืม
ๆไม่ต้องมา
นั่งไม่เป็นไรเพราะว่าแขกที่เราเชิญมาเนี่ยไม่ใช่มีแค่เราแขกที่มาเป็นกรรมการอ่ะอย่างบอกไว้อย่างเราอ่ะดิวเจสซี่ไว้อย่างเงี้ยนึกออกปะเจสซี่เราก็ใช้ตังค์เอาเขามา
อืม เออ
อืม
คือกูไม่ได้ให้มึงมานั่งดูฟรีอยู่แล้ว
อืม
แล้วอีกอย่างที่กูอยากได้คือใคร
เพราะว่าเนี่ยมันคือเราเอาเงินไปทำบุญด้วย
เออ
ที่อยากได้โทมัสมาไอ้
โท
โอ
โท
บี้
เค
บี้
ทบีมาเต้นงานเนี้ยนะ
เท่าไหร่เค
เขาต้องสงบงานด้วยเจ
เออซีเธอ
เออ
ไม่แค่มาจอยๆ
มีเป็นเปิดโชว์อ๋อเปิดโชว์
เออให้ชีมาจอยๆอ่ะ
ที่อยากได้แบมแบมมาทำไทย
อ่ะถ้ามีโทบี้กูว่าโต๊ะอ่ะก็ต้องแพงอีก
ชีบอกว่า ชีบอกว่า
เออ
เข้าใจ
เออ
5,000 5,000 ไม่น่าเกลียด
ไหมเงินที่เราต้องเอาอะ อะไรนะ
โต๊ะละ5,000ไม่น่าเกลียดแต่ว่าสั่งอาหารแยก
เออไม่น่าเกลียด
เขาบอก
แล้วมึงไม่มีมึงรู้
ไม่ โต๊ะจริงๆอ่ะโต๊ะแพงอ่ะได้แต่โต๊ะแพงก็คือมีแค่จำกัดเนี่ยตรงเนี้ยมันได้ข้างหน้าส่วนข้างหลังมันต้องควรอีกราคาเราไม่ควรเก็บเข้าเขาเพราะมันไม่แฟร์เพราะมันมีข้างหน้านั่งอยู่ถูกไหม
เออ เออเออ อ่า อ่า
ตามหลักแล้วอะ
get feel
คือตรงเนี้ย
5,000 3,000
มึงเก็บแพงได้เลยถ้าสมมติว่ามันใกล้เวทีจริงแล้วมันได้ area ตรงเนี้ยข้างกรรมการหรือมันถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูว่าต้องไปจัดโต๊ะก่อนว่าตรงเนี้ยมันราคาเท่านี้ได้เข้าใจปะส่วนมุมนี้มุมนี้มุมที่กินอ่ะอันนั้นอ่ะถ้าสมมติว่าเป็นโต๊ะปกติอ่ะที่คนควรจะกินอ่ะเราควรเก็บคนละเท่าไหร่อ่ะถูกไหม
อืม
ถูก
ถูกไม่งั้นเราก็อย่างนี้เลยเจ๊เราก็คือเรื่องราคาหนูว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะเอาเราเอาศิลปินมาหรือเราเอาคนอื่นมาที่เราต้องเสียเงินอ่ะฉันว่าโต๊ะละ5,000มันก็ไม่น่าเกลียดซึ่ง5,000หรือว่าถ้าสมมติเราข้างหน้าเนี่ย8,000 9,000เราต้องดูด้วยว่าศิลปินเรามีใครมาบ้างเพื่อให้คนรู้สึกมาแล้วรู้สึกว่าคุ้มไง
อืม
เข้าใจปะงั้นเดี๋ยวเราค่อยเฉลยเรื่องโต๊ะอีกทีหนึ่งเนาะ30 โต๊ะ
อ่า
ทีนี้ เรื่องของคนดูหนูก็รู้สึกว่าถ้าสมมติพี่เลี้ยงทุกคนก็ต้องจ่ายค่าเก้าอี้หมดเลย คือไม่ให้เข้ามาฟรีอ่ะแม่เข้าใจไหมครับว่าเราบอกรายได้หมดเลยคือเราทำบุญอ่ะ เก้าอี้ก็ตัวละ100เพราะที่ตลาดเขาไม่มีเก้าอี้ให้เรานะเราก็ต้องไปซื้อเก้าอี้อีกหนูถามพี่โมเลยซื้อเก้าอี้ให้เขามานั่งฟรีเหรอ
ไม่ตอนเนี้ยสมมติว่าอันเนี้ยคือร้านเราใช่ไหมอันเนี้ยคือเวที
อืม
เราก็จริงๆอ่ะไม่งั้นอ่ะมึงต้องหาที่กั้นเพื่อให้คนอ่ะเข้ามาดู
อือฮึ
เข้าใจปะไม่งั้นอะวันนั้นเราต้องจ้างการ์ดจริงๆอ่ะงานอย่างเงี้ยมันเราต้องจ้างการ์ดเรา
ใช่
ใช
เสียตังค์จ้างการ์ดเหมือนเวลากูจัดอ่ะ
่
ก็อาจจะต้อง
จ้างการ์ดใช่ไหมพอคนเข้าร้านอ่ะอันเนี้ยก็คือคนที่มากินคนที่มาจองมีบัตรมีชื่อเข้ามากินปุ๊บส่วนคนที่จะมานั่งดูอีกฝั่งเห็นอีฝั่งที่มันเป็นตึกร้างปะที่
อืม
อ่า
อืม
ไม่จ่ายอ่ะก็ไปดูฝั่งนั้น เข้าใจปะแต่เวทีมันหันเฉียงมาทางนี้อยู่แล้วหนูบอกปะ
เวทีเป็นอย่างนี้แม่อันนี้คือร้านแม่ใช่ปะเวทีตั้งอยู่ตรงนี้
หันหน้าเข้าร้าน
ใช่
อ่ะหันหน้าเข้าร้านอันนี้คือคนที่สั่งแต่คนไม่สั่งก็ไปอยู่ตรงนี้ไงเข้าใจปะ
แถวโซนนะลูกชิ้นในปิง
เออ ตรงเนี้ย
เออมันก็จะไม่เห็นสุดท้ายมึงก็ต้องจ่ายเงินมาดูแต่ว่าจะดูก็
ไม่แต่ถ้าเขาจะโอเคดูตรงนี้เขาก็โอเคดูตรงนี้เข้าใจปะ
ดูเอา ใช่แต่ถ้าอยากเห็นก็เข้าไปตรงนี้แล้วก็มีการ์ดเนาะตัวละ100หนูว่าไม่น่าเกลียด100ทำบุญด้วยกัน
เออ
แต่ว่าถ้าเอาแต่หมายว่าถ้ามุติคนอยากจะดูตรงนี้แล้วคุณจะดูแบบว่าไลฟ์สดก็ได้เราก็มีไลฟ์สด แต่ไลฟ์สดเราจะตัดบางช่วงบางตอนไม่ให้ดูตลอดชีวิต เนี่ยอ่ะก็คือสิ่งที่จะทำอ่ะเจประกาศก่อนเลยคนแรกอ่ะเจให้ใครคนแรกอ่ะ fast track นะคะแล้วเนี้ยเราจะให้ประกาศที่เจไหม
ไม่มีก่อนนะ
อ่ะ 3,000 คนมีเป็นพยานให้กันนะ
ส่งมาอีกแล้วเหรอ
fast track
อ่ะ fast track นะคะนี่เข้าเลย
ฟาแท็ก 3 คนเข้ารอบนะคะ
อันนี้ได้เข้า30คนก็คือได้อยู่ในวันประกวด
ครับผมมุกพลพลสุบุญรอดนะครับปัจจุบัน
โควต้า3คนแรกที่จะได้เข้ารอบ
อุ้ยหล่ออ่ะ
สูง 185น้ำหนัก
30
อุ้ยหล่ออ่ะ
75
อุ้ยหล่อ
ว้าย
อุ้ยหล่อ
อ่ะ
ฟังนะส่งเป็นวิดีโอมาหลอกกันหมดเลย
ใช่ต้องวิดีโอแต่
เออต้องดูวิดีโอด้วย
มีน้อยอ่ะวิดีโอน้อย
แอบสิ
ไม่ถึง 20 เลย
อันนี้ไม่
มีวิดีโอถือว่าได้โค
งานประกวดเทพบุตร
แป๊บนึงนะ
วต้าเนาะ
แตงโมแซ่บเวอร์ครับ
อันนี้ส่งวิดีโอประกวดให้กูดูจริงป่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นวะน่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่มันเป็นวิดีโอลง
อันนี้อ่อยปะ อันนี้ต้องบอกว่าไม่มีคะแนนพิศวาสหน้ากระจกนะ
วันที่1 ธันวาครับทุกคน
อ่ะแต่คนนี้หล่ออ่ะ
คนนี้หล่ออ่ะพี่มิกเลือกคนนี้คนนี้ชื่ออะไรใครรู้บ้าง
อ่ะพี่มิกเลือกคนนี้
สะอาดสะอาด
เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ให้ดู
เข้าไปคน
เรียกได้ว่า
อ่ะ
นี้
เป็นลูกอีสานที่เติบโตมาจากตำบักหุ่งและส้มตำนะครับ
เงียบ
เออ
และยังมีคุณสมบัติที่จะเป็นเทพบุตรแตงโมแซบเวอร์ในการโปรโมท
เออ
เอออันนี้ให้ดูครับจริงๆไอ้เขามาดูผู้เข้าประกวดน่ารักหมดอันมาตาม
สะอาดสะอ้าน
แม่ก็บอกให้ขายบัตรไหลด้วย
ไม่บัตรอะไรก็ให้คนดูไป
มัน กูเหนื่อยแป๊บนึงไม่
ไม่
พอแล้ว
ต้องเป็นไร
เป็นไรหรอก
มันเหนื่อย
เอาแค่หน้างาน
อ่ะอีมิกเลือกคนเมื่อกี้ใช่ไหม
เออ
ไหนพี่มีคนไหน
อ่ะ
พี่โมว่าไงมาตา
มาตามันมาแล้วว่า
เอาเดี๋ยวค่อยพิจารณากันใน30 คน
เออ
แอบทำ
อ่ะอีมิกเลือกคนเมื่อกี้แล้วนะหนึ่ง
อันนี้ไม่เลือกยัง อ่ะคนนี้ใครรู้จักบ้างคะ
เติบโตและสามารถโปรโมทลูกชิ้นนายปิงของเราอีกด้วยครับและผมนะครับก็เป็นหนึ่ง
ใครคนนี้รู้จักไหม
ลูกชิ้น กีฬาตีไก่นะครับเหมือนอ้ายมาเดี่ยวของ
อันนี้ถือว่าเลือกแล้วใช่ไหม
คนบอกว่าให้เอาทนายเต่ามาประกวด
เรานั่นเองครับ และสุดท้ายนี้นะครับ
อันนี้พี่มิกเลือกแล้วใช่ไหม
คนนี้ใครอ่ะคนนี้เข้าแล้วหนึ่งคนพี่มิกเลือก
ชาเขียวอุดหนุนชาเขียวไปบุญนะครับผม
ชื่ออะไรยาก
เดี๋ยวหาก่อน
และฝากบุ๊กนะครับไว้ในอ้อมอก
แป๊บหนึ่งนะ
คนนี้ชื่ออะไรโทรไปถามเขาแล้วมีเบอร์โทรไหมลูกโทรไปถามเขาเลยว่าเข้าแล้ว
อ้อมใจของน้อง คนสุดท้ายและคนสุดท้ายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ต้องโทร
โอ้ยอยากโทรเองอีควาย
แต่ของมึงกูรู้แล้วว่าใครจะเข้าเตรียม
อยากโทรเองอีควาย
เจเพิ่งไปไปไหน
อีทีรอซูเตรียมเลยหาเบอร์
ชื่อบุ๊กใช่ไหม
ไม่
ทีรอซูให้นาราเลย
ไม่ต้องเอาเบอร์ไม่ต้องเอาเบอร์อ่ะนาราต่อไปเมือง
ชื่อบุ๊ก โบ๊กอะโบ๊ก
อีมิกมาอยู่ตรงนี้
อ่ะยินดีด้วยกับน้องบุ๊กนะคะ
ฉันยังเลือกไม่ได้อ่ะ
เตรียม
น้องบ
ฉันยังเลือุกไม่ได
ก
ได้เข้ารอบค้นแรก
เข้ารอบคนแรก
ฉันยังเลือกไม่ได
อ่ะ
้
บุ๊กเหรอ
โอ้ย เดี๋ยวกูเลือกเอง
เลือก
อ่ะ fast track จากพี่มิกนะคะชื่อบุ๊กนะคะใช่ไหม
อ่ะไอ้โบ๊ก
น้องบุ๊ก
ย่า confirm ยังชื่อบุ๊กไหม
หายังไม่เจอเลยอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
เยอะ
ในไลน์เขาบอกชื่อบุ๊ก
โอเคน้อง
สมัครที่ไหนคะ
เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยมันก็หรอ
สมัครที่ไลน์เลยครับหน้าเพจแตงโม
หน้าเพจแตงโมเซเวอร์เลยค่ะส่องได้เลยมี ประกาศทั่วราชอาณาจักรใน IG ในอะไร
20 เออเลิศน่ารัก
ขออนุญาตนะคะคนเขารอบคนต่อไปนะคะนี่ค่ะ
อาพี่โม
อ่ะ fast track คนที่สอง
ไหนไหน
เปิดเสียงอ่ะเปิดเพลง
แป๊บนึงนะ
ฟาแท็กจากแตงโมแซบเวอร์คน
เอา
หน้าหัวอิสเก่าเดียตี้เลยอ่ะ
ที่สอง
ไม่ใช่โอ๊ย เอา
อะไรอ่ะ
นิ้วเขาใหญ่เขากดไม่ได้ ตุ้ยมา
มัน
ดวง
ตุ้ยมา
ไม่เล่นอ่ะ
ไม่ได้ดวงไม่ได้ดวงไม่ได้
ให้เพื่อนกดให้
เอามา one two three ค่ะ
เน็ตเป็นไรเอ่ย
ทนายต่อ
อันดับ2มิสเตอร์เชียงใหม่ครับ แล้วก็ละคร
ว้า
เออคนนี้นะคะ
ว
ส่วนทำไมพวกคุณถึงต้องเลือกผมงั้นแหละครับ
เออเออ
คือขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าถึงผมเนี่ย
เออ
จะไม่ได้เป็นคนที่หุ่นแซ่บ
อ้า
ว้า
ว
เออเลิศเลิศอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องเดี๋ยวฉันดูของฉันเซ
อะไรอย่างนี้ ถือว่าตรงตามบริบท
อ่ะคนที่สองนี่ชื่อ
ชื่อ
เวที
อะไรใครรู้บ้าง
อะไรคะชื่ออะไรคะเร็วๆย่า
ใครรู้บ้าง
ผมทำได้
ตรงตาม
พี่บิ๊
ทุกอย่าง
บริบท
กอย่าเพิ่งไป
เลยนะครับขอแค่บีบมา ผมว่าเจอกันนะครับที่
เมื่อมึงก็เลือกทีเรา
เทพบุตรแซ่บเวอร์ครับ
ไม่เลือกบ้ามาน้องรู้จักกัน
ไว้เจอกันนะครับ
คนนี้มีนารามาพูดซิเขาบอกว่าคนนี้มีแฟนแล้วไม่ได้เกี่ยวกับแฟนนะคะปัจจุบันสำคัญที่สุด
เออ ไม่เกี่ยวนะคะ อันนั้นเรื่องของส่วนตัว
เขาบอกว่าชะนีจริงเขาชูดไปเลย
ชะนีจริงชุดไปก็แล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะ
อันนั้นเรื่องส่วนตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คือการประกวดนะทุกคนต้องแยกแยะนะ
เอออันนั้นเรื่องส่วนตัวไม่เป็นไร จอยจอยทุกคนจอยจอ
เออ
แยกแยะนะคะ
ย
หลังได้ตำแหน่งนะคะจะต้องมา
อันนี้คือการประกวด
อ่ะฉันเลือกคนนี้
เสิร์ฟที่ร้านแตงโมแซ่บเวอร์หนึ่งวัน
<laughs>
ผมหยกธา
อ่ะมาดูดิ
ครับอายุ 20 ปีครับตอนนี้ผมเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย
ฉันจริงๆเลือกไปแล้วเหรอเดี๋ยวฉันดูกับมีใครน่าสนใจบ้าง
คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
เขาบอกว่าชื่อหยกชื่อหยกจริงปะ
ผลงานที่ผ่านมาของผมนะครับ
หยกจริงไหม
รองอันดับ2 มิสเตอร์เชียงใหม่ครับแล้วก็ละครเวทีอีกหลายเรื่องเลยนะครับส่วนทำไมพวกคุณถึงต้องเลือกผมงั้นเหรอครับ
เออดูมี skill เล่นละครเวทีมา
คือขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าถึงผมเนี่ย
มึงเลือกยังล่ะมึงให้อีนี่เลือกก่อนโอ้ยนี่ก็อวดจังเลยล็อกเกิน
จะไม่ได้เป็นคนที่
เอออ่ะเดี๋ยวฉันดูก่อนว่าใครน่าสนใจบ้าง
ตอนแหลมาก
เอ้ย อะไร ฉันก็ดูคมน่าสนใจฉันก็ดูในฐานะสปอนเซอร์
เลือกอยู่60กว่าคนเอาเลือกมา
แล้วเราตอน 5คนต้องใส่ชุดอะไรบ้าง
เลือกมา
ชุดของทางกอง
ก็เป็นชุดยังไง
สวยงามเลยอลังการ
อ่ะไม่พ้นคนเดียวป่ะมิกมึงเตรียมตัวไม่พ้นคนเดียวมึง
มันต้องใส่ชุดอะไรชุดอะไร
แอบเลือดแอบอะไร
ไม่ได้ดูอยู่จะดูหลายอย่างมันต้องดูหลักเกณฑ์หลักอะไรอันนี้
ตอนแหล
ถ้าแบบอาจจะไม่จะดูหลายๆอย่าง
ดูหุ่นดูอะไร
เออ
อ่ะจะได้คนนี้
เลือกยากมาก
เลือกยากมาก
อ่า ไม่
ตอแหลมาก
หมายถึงว่าน้องอ่ะเขาโอเคหมายถึงว่าที่เราสู้อ่ะคือชีวีก้าวชีวีอะไรไงพี่โม
เออ
ฉันเลือกคนไปใส่ผ้าไทยให้สวยฉันเล่นเกมเป็นอ่ะให้ฉันให้น้องที่เราสู้แม่อ่ะ
โอเค
เออโอเค
ที่เรา ทำไมอ่ะแม่ ฉันเอ้าอ่ะทุกคนอ่ะถ้าพูดถึงในเรื่องของการใส่ประกวดน้องมันก็เก่งนึกออกปะแล้วก็ต้องหาคนที่ดีๆอ่ะ
ใช
อาจจะได้ที่เราสู่เข้ารอบค่ะ
่ โอเค
ตอแหล
พี่โม แล้วน้องก็ผิดพลาดตรงไหนอ่ะ
อ่ะสามคนนะฝาแท็ก
อ่าแต่ได้ที่รอซูมแล้วกันเดี๋ยวมันเลือกยากอยู่อ่ะโอเค
ฝาแท็กสามคนมีใครบ้างนะเมื่อกี้
นี่น้องน้อง
อ่ะ
น้องบุ๊ก
อะไรนะน้องผู้ชายที่พี่ชอบอ่ะอีก3 ปีก็ไป
น้องโบก
น้องโยก
ประกวด
น้องบุ๊กน้องโยกน้อง
เอออุ้ยมึงแต่สงสาร
ทีรอโ
ทีรอซ
มึงเอา
ซ
ู
จริงๆ หรือว่าเราจะเรียกน้องที่ส่งคลิปมามัน17 ปีก็จริงแต่ เราเอามาแบบ
ไม่บัตรประชาชนที่เท่าไหร่ถ้าครบ18แล้วก็มาได้แต่ว่า 17 ก็ต้องตัดออก
เอออยากรู้พี่เลี้ยงว่าเนี่ย17 ปีคือจริงไหมทำไมดูเหมือนไม่17
ที่เกิด47เออไม่ใช่
อะไรเหรอ
เดี๋ยวนะ
นางส่งมาไหม เพราะนางหล่อเนาะเสียดายนางเนาะ
ไม่เพราะว่าด้วยความรู้สึกอ่ะนี่มี
เออรอรอ
เจ๊หรือว่าเราจะเอา5 คนเลยไหมวันนี้ 5 คนมันครบเลยไม่ต้อง 3
ตอนแรกอ่ะไม่ อุ้ยไวไม่ตอนแรกอ่ะนี่แค่มีความรู้สึกว่าถ้ามองอ่ะ
เดี๋ยวคนอื่นน้อย5 คนเลยอาวันเนี้ย
คนอื่นอ่ะมันดูประกวดใช่ไหมนี่มันดูใสก็ไปเลยไม่รู้ว่ามันเด็กเพราะว่ามัน
เออ
สวัสดีครับ
ใสไง
มันแอบเหมือนอีจัดอยู่
ผมนายฟองสวยเดเซเลอร์นะครับ
ถามทุกคน
ชื่อเล่นชื่อซีครับอายุ 17 ปีกำลังเรียนอยู่
ถามทุกคนในนี้สิ
เนี่ย
ที่โรงเรียนเมืองพัทยา 11 มัธยมสาธิตพัทยา
ไม่ฉันกลัวอะไรอย่างเดียวว่าเราไปเล่นอะไรกับ
เป็นลูกครึ่งไทยเบลเยียมครับ
ใช
เชียร์แล้ว
่
แล้วก็ถ้าถามว่าทำไมต้องเรียกผมเป็นเทพ
มันจะคนนะกระเทยจะมองดูแบบ
ดามงดราม่า
บุตรแซ่บเวอร์นะครับ
เออดราม่าไม่อย่าง
อีก
ก็ต้องบอกว่าเนี่ย
เจเข้าใจป่ะมันแบบอุ้ยแบบ
ถึงผมจะเป็นลูกครึ่งนะครับ แต่ก็หัวใจไทย100%ครับ
เออ
และถ้าอยากรู้เนี่ยว่าผมเนี่ยทำอาหารไทยได้แซ่บแค่ไหน
เอองั้นตัดออกไปเลยตัดออกไปเลย
ก็ลองเปิดโอกาสให้ผมไปทำให้ดูนะครับ
อืม
หรอไปเช็คอายุมาก่อนไป
ไม่เพราะไม่อันนี้เราเทคเราพูดด้วยความ
อ่ะอีก 2 คนขอ5 คนวันนี้กูเป็นเจ้าของเวทีมาอีก2 คน
อันเนี้ยเอาเราเอาคนที่เข้า1
บอกน้อง
ใน 3เลย
โอ้ย
ไม่ได้
ไม่แต่หมายถึงว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าประกวดเราอ่ะมันจะมีพิธีกรจริงๆอ่ะเพื่อความสนุกเราก็จะมีแทะโลมบ้าง
เอ
โอเคโอเค
อแล้วลมอันเนี้ยฉันว่า1 ใน 3อันฉันขอใช้สิทธิ์สปอนเซอร์ให้เข้า1 ใน 3ไปเลย
ยาก
ไม่มีสปอนเซอร์จ่ายมาอีก
ไม่มี
ไม่คือจ่ายมาแล้วก็เดี๋ยวกู
โทรหาน้องได้ปะเขาบอกน้อง
ถ้าใจให้เข้า
ใช่ไปต้อง
พัทยาน่ะ
ไง
โทรหาแต่ละคนว่าโอเคยังไงแม่
มีเบอร์ปะ โทรแบบ
แต่มันดึกแล้วนะ
อ๋อจะโทรเขาว่าเออคุณเข้ารอบแล้วนะ firm แล้วนะ
แต่ดึกแล้ว
เป็น feel ให้เขากรี๊ดอย่างเงี้ยเราตื่นเต้น
เข้าใจปะ ใช่เขาดีใจตื่นเต้นใช่ไหมอันนี้มันควรเป็นสิ่งที่ยุติธรรม
เออ
แล้วโทรไปติดเบอร์พี่เลี้ยงอ่ะ
ไม่ได้ต้องคุยกับน้องเขาตั้งสิบเรียงคือต้องสละโสดสละสิทธิ์
ก็ไม่เป็นไร
เออ
โทรค่ะเขาบอก
ล็อกแล้วเออ
อ่ะ
อ่ะคน
ไม่
อ่ะโทรไปถามก่อนอ่ะคนแรกอะพี่มิก
วาย
อ่ะคนแรก
นั่น
อ่ะคนแรกอ่ะพี่ต่อกดเบอร์เอาโทรศัพท์ฉันก็ได้
เบอร์ใครก่อนเบอร์พี่เลี้ยงหรือเปล่าอันนี้คนอะไรชื่อที่ชื่อ
โอ้
คนนี้
บุ๊กหรือเปล่า
แอบมาก
คนนี้ คนนี้ชื่อบุ๊ก
เออ
อ่ะหนูกดหนูกด
คนที่พี่มิกอ่ะเลือกเนาะ
เบอร์อะไร
มีอย่าเพิ่งไป
พี่มิกไปไหนอ่ะ
เบอร์
แอปมานี่มาเจ๊
อันนี้
มานี่
เดี๋ยวแป๊บนึงจะไปจะลงแล้วจะลงแล้วแป๊บนึง
9 2 2 6 4
โทรไปเลย
4 4 2
So handsome อ่ะ
น่าจะเป็นเบอร์พี่
อ่ะพี่มิกย่าเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
แต่มัน
คน
ยาเลือกหนึ่งคน
เป็นเบอร์พี่เลี้ยง
โทรได้ต้องขอคุยกับเออ
อ่ะอีกหนึ่งคนนะโทรไปเลยนะ
นี่ว่าพี่โบเลือกคนดี
กูเลือกแล้ว
อ่ะเงียบ
เทส
เหรอ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนนี้หล่อมากเห็นตัวจริง
ครับจาก
ชื่อน้องอะไรคะเนี่ย
แล้ว
วันไหน
โอเคครับป่านนี้ก็ตามครับ
ชื่ออะไรนะ
ไทม์ครับ
อ้าวไม่ได้ชื่อบุ๊ก
ค่ะ
เป็น
หรอ
เป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงน้องบุ๊กหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ครับ
เออใช
โอเค่ รู้ตัวแล้วเนาะว่าเข้ารอบเนาะวันนี้ประกาศแค่5คน
ดูไลฟ์อยู่ไหมเอ่ย
ยังไม่ได้ส่งไป อ๋อโอเคครับประกาศแล้วเหรอครับ
ดูไลฟ์สด ดูไลฟ์สดอยู่เปล่าคะ
ยังเลยเพิ่งประกวดเสร็จครับ
คนนี้หล่อเห็น
อ๋อ
โอเคถามนิดนึงว่าน้องไทม์เนี่ยคือเคยประกวด
ตัวจริงแล้วนะ
One Man One Woman ไหม
ไม่เคย
น้อง
ไม่เคยครับ
ไม่ถ้ามาเกิดจะได้รางวัลพิเศษเอาคู่ความจริงได้เลยว่าน้องเคยประกวด One Man One Woman ไหม
ไม่เคย
ไม่น้องเคยประกวด One Man
หล่อนะเว้ยอันเนี้ย
ไม่เคยนะ
ถ้าเคยเราถ้าสมมติว่าเคยเราจะโอเค เราจะให้รางวัลพิเศษได้ก่อนเลย 10,000
ได้แล้วบอกเขาไปด้วยว่าแบบไม่มี
อีดาราอย่าทำแบบนี้
โอเคไม่เคยนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วทีมพี่เลี้ยงนี้รู้จักกับใครใครกับการทำผ้าไหมบ้างไหม
รู้จักกับใครที่ทำผ้าไหมหมายถึงว่าแบบทอผ้าเหรอครับหรือว่า
ใช่ทำผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเหรอ
ทำไมล่ะ
อย่าพอแล้ว
โอเคเข้ารอบนะคะเจอกันวันที่1นะคะ
เขารอบ30คนนะ
ครับผมได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเมย่าเลือกแล้ว
ในเรื่อง ไหนไปไหนแล้วไม่รู้
เอา
คนที่สองเป็นเบอร์ส่วนตัวเนาะ
ดาราพี่เห็นคนดีแล้วตัวจริง
ใครที่เราซูหรือเปล่า
เอาคนที่สอง
ความ
พี่เลือกคนนี้ตัวจริง
ชื่อหยกน้องหยกพี่โมเลือก
พี่เห็นแล้วตัวจริง
ใช่
ใครอ่ะ
207 532
อ่ะ
นาราโท คุณเล่น
เราต้องเลือกไปเลย
นี่เลือกคนดี
น้องชื่ออะไร
อ๋อ
เขาไม่เคยประกวดนะ
น้องหยก
เขาไม่เคยประกวด
อ่านี่คนที่สองคนที่สอง
เมย่าเรียกทีเลือกทีรอสุยหรือไม่คือต้องเลือกคนใหม่
ใช่
อ่ะคน
สวัสดีค่ะ
เอาใครเลือกไปแล้ว อ๋อโอเค
สวัสดีครับ
อันนี้ที่พี่โมเลือกเอาพี่โมคุยกับเขา
น้องหยกน้องหยก
สวัสดีค่ะน้องเสื้อสีน้ำเงินที่ส่งคลิปมาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคน้องอยู่ที่ไหนจ๊ะ
โอ้
อันนี้ใครเลือกอ่ะพี่ต้อม
อยู่รังสิตครับ
วะ
พี่ต้อมใครเลือก
กินข้าวยัง
ลัง
หนูเลือกคนนี้พี่นาราพี่เลือกคนนี้
กินแล้วครับเพิ่งกินมาครับ
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
ยินดีด้วยนะครับเข้ารอบ 30คนแล้ว
เข้ารอบเจอกันนะวันที่1อ่ะ
โอเคเจอกันครับพี่
อันนี้เป็น fast track นะ
อันนี้เบอร์พี่นารานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรละตัวเองแล้วไปกินข้าวกับใครมาขอความจริง
เออ
อ่ะ
กินข้าวกับใครมาถามความจริง
อ๋อก็ไปกินกับคนรู้ใจครับ
ว้า
เอาเดี๋ยวอย่างงี้ว่าเดี๋ยววันที่1อ่ะเขาจะประกาศอีกรอบนึงนะลูกว่าหนูไปเข้าไม่เข้า
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ไอ้
ไปลองใจ
ลองใจ
ไม่เดี๋ยวพี่ส่งปิ่นโตดาราไปให้นะส่งที่อยู่มาด้วยปิ่นโตดารา เดี๋ยวส่งปิ่นโตดารา
โอเคอ่ะหนูรอเข้ารอบแล้วจ้าเจอกันวันที่1นะจ๊
ครับเจอกันนะครับ
วันที่หนึ่งนะคะ
ะ
เจอกันครับ
จ้า100 บาทนะจ๊ะค่าข้าว เอาสุดท้ายที่เรา ที่เรา
พี่ทีรอไม่มีเบอร์ชียังไม่ส่งมาชียังไม่ส่ง
ไม่นาราบอกไปบอกว่าจริง
ไม่ได้
ชีไม่ส่งมา
ส่งอะไร
ท้องไปเลย
ที่รอตู้เหรอตัดออกเลย
ไม่ได้ต้องให้โอกาสเขาหน่อยแม่ถ้ารีตอนไม่ส่งเบอร์ไม่ได้นะจ๊ะ
อ้าว
เอาต้องตัดละไหม
เขาบอกว่า
ไม่ตัดไม่ได้
เยี่ยมมากเมื่อกี้
ตุ๊บแรง
รูปแรง
เดี๋ยว
อยู่
เอาใหม่
มาแล้วประกาศไม่ได้
อ่ะคนที่ขออนุญาตประกาศคนที่4เลยนะเมย่าเลือกแล้ว
อันนี้ไม่ได้เรื่อง
5คนวันนี้ fast track เนาะอ่ะคนนี้ค่ะ
เออ
ชื่ออะไร
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ไหนไหน
อ่ะคนนี้นะคะเมย่าเลือกอ่ะอีกคนนึงมาพวกเรามาตัดสินใจกันเร็วๆประกาศไปเลย
จริงๆอ่ะที่เราตัวควรได้ 5ตำแหน่งไปเลย
5 คน
อะไรอ่ะอีดอกเบอร์ก็ยังไม่ให้เลย
เออทำไมเขาไม่ให้เบอร์มา
กูปัดตกนะจ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้เวลาน้อง10 นาทีในการส่งเบอร์
ข้อมูลไม่ครบ
ย้ำนะคะ ว่าการประกวดของเราโปร่งใสตรวจ
โปร่งใส
อ่ะอัน
สอบได้
คนเมื่อกี้ชื่ออะไร
นี้คือคนที่ 4นะคะเมื่อกี้บอกน้องเนย่า
ชื่ออะไรชื่อต้องเหรอ ท่านไหน
อ่ะคนต่อไปค่ะ
ใครรู้จักคนนี้บ้าง ต้องวันชัยถูกไหมชื่อต้องใช่ไหม
เดี๋ยว
ต้องหล่อมาก
อ่ะมิกมาเลือกอีก5คนมาอีกคนหนึ่งคนสุดท้าย
กรรมการจากทางบ้าน
ขอภาษาอังกฤษไหมเลือกไหม
เอาจึง
รู้ชื่อหมด
ชื่อต้อง
ที่มีบอกสิว่านั้นซาแซงสามารถมาได้เดี๋ยวซื้อบัตรเข้าด้วย
คนนี้โดน
เออ
คนนี้เนาะคน
ใจ
เออวันเนี้ย
หล่อเนอะเว้ย
มิกกูชอบ
เอ้ยอันนี้หล่อ
ไม่หนูเจอเขา
อ่ะ คนที่ 5นะคะคนสุดท้ายสำหรับ Fast Track ฟัง
มึงถ้าแบบที่รอตัวก่อน
แต่หน้ามันเหมือนผู้ช่วยพี่
คนที่5เมีย คนที่5คนสุดท้าย Fast Track วันนี้เป็นกรณีพิเศษ คนนี้ค่ะ
ว้าว
อุ้ยอยากอมอ่ะ
ว้าย
เอา
ไม่อยากไอ้ลูกอมมาสิ
แพ้เสียงในหัว โอเคโอเค
กูจะกิน
แพ้เสียง
ย่า
ลูกอม
ในหัว
เบอร์ใคร
คนที่
มาก
ได้บ้างตอนเนี้ย
5 คนนี้นะคะน้องอะไรคะน้องย่า
เอาลูกอมมาหน่อยลูกอม
คนนี้ชื่ออะไรคะ
ถ้าทีรอยังไม่ได้เอาต้องก่อน
ไม่ได้ที่รอซูก็ต้องให้เขานะ
เขาไม่ส่งข้อมูล
เขายังไม่
โอ๊ย
อะไรมา
บอกเขายังไม่
เขายังไม่ส่งข้อความมามึงอย่ารีบได้ไหม
เลย
เออ
ชีอยู่หาดใหญ่บ้านน้ำท่วม
คุ้น
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ต้องให้น้องมันต้องให้นี่ชัดเจน
อะไร
อันนี้ที่คนนี้ชื่ออะไรอ่ะมีใครรู้จักบ้าง
ดิ
อ่ะมีใครรู้จัก
อ่านมาก่อน
เอาคนที่ชื่ออะไรเขารู้จักบ้าง
อ่ะอีกรอบ
น้องคนนี้นะคะทักมาได้เลยค่ะ
ฮะ คนนี้ชื่ออะไรหน้าเหมือนอ๋อคือแรงครับ เหนื่อยกับทีลอซู
ได้ยังเอาเบอร์ต้องมาก่อน
มงสามที่หายไป
อ่ะ เดี๋ยวหาก่อน
คนนี้นะคะ
ต้องไหน ใครกู
ต้องวันชัยวันชัย
เห็นในทวิต
ต้องไม่เห็นแต่ว่าเห็นคนนี้ก่อนอ่ะ
ไหน
คนนี้ใช่ไหม
อ่ามา
ลึกแน่นอน
อ่ะ เจฟเจฟเจฟ
แจ๊บเบอร์
เข้าลึก คนนี้ลึกแน่นอน
เนี่ยทำงานดูดิ
092
รถเทสมาก
ดาวทวิตว่า
091 091
ห้าไม่ใช่เหรอ
เออ อ่ะ
ห้ามา
แจ๊บ
คนไหน
คนนี้แหละชื่อแจ๊บแต่ไม่รู้จะรับ
ขอโทษค่ะ
ว้า
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทาง
จบ
ตัด
ได้
เขาหลับหรือเปล่า
ออกตัดออกตัดออก
อ่ะตัดออกตัดออก
ไม่เอาไม่ตัด
ไหนควายทีไอคนนี้ตัด
ไม่ใครที่เราสู้เหรอ
ตัดไปเลยมันไม่พร้อมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่คน
ไม่ใช่
น้อง
นี้คนนี้
ไม่สามารถ
คนเมื่อกี้
เนี่ยคนนี้แหละ
ติดต่อเลข
ไม่เอาไม่เอา
ชื่อแจ๊บเหรอ
อ่ะตัดออก
ไม่ตัดไม่ตัดกูชอบอยู่
ตัดออกไม่นับตัดถือว่าไม่พอไม่โม
รีซอร์เขาไม่ส่งเบอร์มาก็ตัดออก
ไม่เกี่ยวเราไม่ได้ถวายน้องเขาเลย
เอาต้องวันชัย
ไม่ต้องพักเขาอยู่กับชนีทีรอซูน่ะ
ไม่เกี่ยวเขาอยู่เรื่องของเขาต้องไปพูดกับประกวดไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ของมึงก็ยังไม่ได้เลย
พี่โบบอกนะแต่เขาให้เบอร์มา
มันก็ไม่ส่งเบอร์มาด้วยซ้ำวันนี้เขาส่งเบอร์เขาอาจจะเวลาเขาทำงานพรุ่งนี้เช้าอาจจะปิดเครื่องก็ได้เที่ยงคืนเขาต้องพักผ่อน
ไม่ได
เราโทร้ไปดึกเกินพวกอินฟลูไม่หลับไม่นอนอยู่แล้วสักพัก
คุณจะรู้ได้ยังไง
ที่รอซู
ก็ไขมันขึ้นเลือดในเส้นเลือด
หน้าเบี้ยวแบบใคร
808
พิธีการโปร่งใส
อันนั้นไม่ใช่ อันนี้คือ
อันนี้5คนโควต้าจากสปอนเซอร์นะจากเจ้าของเวทีนะ
เออ
น้องอะไร
อ่ะคนตัวเต็งอ่ะ
ใคร
ที
ว่า
5คน fast track นะ
ฮะ
ห้าคนฟ้าแท็กจากเจ้าของเวทีนะคะ
อันนี้ต้องไหม อันนี้ใคร
อีนอซู
ทีรอนะ
ไม่รับตัดเลย
ชะนีรับ
ไม่ได้ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว้าคุณแม่เขาค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
อันนี้ใครเอ่ย
อันนี้ออฟค่ะ
ขอต้องคุยกับน้องที่รอซูมไม่งั้นตัดออกนะคะให้เวลา1 นาทีพี่ออฟอย่าตอแหล
ตูไม่อยู่นี่ใครอ่ะ
ไม่
อ่ะตัดออกเลย
แล้วก็นะถ้าไม่อยู่
ตัดออกเลย
ไม่ได้พี่ออฟ
ดาราอีตูไม่อยู่นี่แม่อยู่กับอาร์ต
เอา
ก็ต้องเอาเบอร์เขามาเซ สแลนเอาเบอร์ตัวเองมาทำไม
เอ้าก็บอกขอเบอร์พี่เลี้ยงอีดอก
ไม่เอาเบอร์พี่เลี้ยวเบอร์ที่เราตูมาจะโทรไปจะประกาศเขา
โอเคโอเคโอเคได้
ทิ้งมาใหม่เลย2 นาทีเร็วๆ
เม็กซิโกเบอร์มาก
โอเค
fast track นะ fast track fast track
ให้โอกาสอี กรอบนึงอันนี้ต้องให้โอกาสเขาคนเราเกิดมาให้โอกาสจะติดคุกจะได้โอกาสเลย
อ่ะเอาพี่ตั้ง พี่ตั้งพี่ตั้ง
นะคะ แล้วแหละ
พี่ตั้ง
ตุ๊บค่ะ
ไม่ได้
5424
ที่อีกรอบแล้วฉันจะล็อกให้กรีดเลยนะ กรีดไม่ได้เข้ามา5 คนจะประกาศชื่อให้อ่ะ
ฟังทำไมไม่เข้ามงกูคือเจ้าของเวทีไม่ปรึกษากูเลยคือเสลอประกาศไปก่อน
โปร่งใสโปร่งใส
ใครประกาศ
พวกมึงนั่นแหละ
เธอกำลังโมโหที่หนึ่ง
กูแค้นแล้วกูโทรไปหาเขา
เอางี้นะกูบอกเลยว่าผู้เข้าประกวดคนไหนอ่ะมาถึงลาดพร้าว41ก่อนเผลอๆเหยียบมงแล้ว
เออ อ่ะคนนี้ชื่อต้องนะใช่ไหม
ใช่
เขานอนแล้วปะ
บอเป็นนอนละติ
อาจจะนอนแล้วดึกแล้ว
น้องก็ตัดทิ้ง
อ้าว
นอนมง
นอนกับชะนี
สุ
ตัดหรือไม่ตัด
ชนีรับ
อันนี้ใคร
ที่รอ
ไม่ใช่รีทอร์นี่ต้อง
ไม่ใช่
ก็แล้วแต่ตัดก็ตัดตัดออกไป
เนี่ยคนเนี้ย
ที่ทำงานเป็น
ไม่ตัดเพราะว่าเรานั้นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรใหม่
เลย
เอา
ตัดไปเลยกิจต้องถามก่อนว่าพี่เลี้ยงส่งหรือเปล่า
นอนแล้ว
อาจจะนอน
นอนแล้ว
ทำไม
โอเค
อ่ะนอนตัดสาย
อ่ะไม่เป็นไร
อ่ะที่เราส่งไปยังให้โอกาสเขาอีกรอบหนึ่ง
ยังไม่ส่ง
ช้ามาก
อ่ะนะคะทุกคนค่ะอ่ะจริงๆคนนี้ลดนะนี่
หนุ่มอนามัย
อ่ะ
ใคร
หนุ่มอนามัยคืออะไร
นั่นเขาก็
ที่เราซูใช่ไหมต้องโทรไปหาเขาว่าเขาโอเคมาประกวดหรือเปล่าพี่ขอ cushion หน่อย
งั้นที่เราซื้อเธอเราสุดตัดออกไปก่อน
ฉันให้อีก200,000
<laughs> เอ้ยกูหาได้กูเอาเงินกูก็ได้
ไม่
อ๋อเอาพูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
ครับพี่อ๊อฟ
สวัสดี ฮัลโหล
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ใครอีกอะ
อันนี้โทรมาจากกองประกวด
แตงโมเทพบุตรแตงโมแซบเวอร์ครับ
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อครับสวัสดีครับโทษทีครับ
ค่ะ
พอดีว่าจะประกาศอ่ะ
ฮะ
พอดีว่าจะประกาศฟาสแท็กแล้วครับ
พอดีว่าออก ใช่ค่ะฟาแท็ก
อ๋ออ๋อไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอา
ออก
เอา
เข้ารอบไทยทีรอซูไหม
ใคร
เสียงพี่เนยพี่เธียเตอร์หรือเปล่านี่
ไม่ใช
ไม่ใช่ค่ะที่เราซูที่มาลงประกวดแซบเวอร์ค่ะประกาศผลก็คือเข้ารอบ5คนสุดท้ายค่ะ
่
ไม่ใช
ไม่ใช่30
่
คน
Fast Track 30คนแรกเอ้ย5คนแรกใน30
เออคือจะบอกอย่างนี้ค่ะด้วยกองประกวดของเราใช่ไหมคะจะมีการเข้ารอบ30วันเนี้ยเราโทรมาบอก
พี่เนยไม่ต้องมาทำเสียง
โอ้ย
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เราจะบอกว่าที่เราซูนวันที่1เจอกันในการประกวดนะคะ
ครับผมได้เลยครับ
แล้วกินข้าวยังเนี่ย
เอาคอลเซ็นเตอร์ไหม
ไม่ใช่
ตัด
ตอบ
กูจะตัดใจ
สาย
ที่เราสู้วางไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่บอลหนูขอก่อนขอก่อนถามว่า
อ่ะอีกนิดนึงนิดนึง อันนี้นึง
เออทำไมถึงมาประกวดเวทีแตงโมแซ่บเวอร์ขา
จะเอาสาระหรือว่าจะเอาอะไร
เอาสาระ